จีนลุยสร้างสะพานบนเขาสูงสุดในโลก ลดเวลาเดินทางจาก 70 นาที เหลือเพียง 1 นาทีเท่านั้น สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานว่า มณฑลกุ้ยโจว ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ได้เดินหน้าก่อสร้างสะพานแขวนข้ามหุบเขา เหนือแม่น้ำฮวาเจียง ซึ่งจะครองตำแหน่งสะพานบนภูเขาที่มีความสูงมากที่สุดในโลกเมื่อสร้างเสร็จ เฉินเฟย ประธานบริษัท ทางด่วนลิ่วจืออันหลง จำกัดเผยว่า ความยาวรวมของสะพานแขวนข้ามหุบเขาฮวาเจียงอยู่ที่ 2,980 เมตร และช่วงสะพานหลักยาว 1,420 เมตร นอกจากนั้น พื้นสะพานอยู่สูงเหนือระดับน้ำราว 625 เมตร และคาดว่าการก่อสร้างโครงหลักจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2024 โดยมีกำหนดเปิดใช้งานในช่วงต้นปี 2025 สำหรับสะพานใหม่แห่งนี้จะย่นระยะเวลาการเดินทางข้ามหุบเขาจาก 70 นาที เหลือเพียง 1 นาที ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและการฟื้นฟูชนบทในภูมิภาคอย่างมาก